สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัวอย่างการปลูก ต้นพะยูงแล้วก็ต้นแคนานะครับ ปลูกก็เป็น เขตแดน หรือว่าริมรั้วนะครับ อันนี้เป็นปลูกแนวแถวเดียว อันนี้เป็นต้นพะยูงอายุ ที่ปลูกไว้ประมาณสิบปีนะครับ เนี่ยสิบปี ต้นโตใช้ได้เลย อันนี้เป็นพื้นที่ดินที่ว่า เป็นดินถมด้วยนะครับ แต่ถ้าปลูกเป็นต้นเป็นแถวเดียวอย่างนี้ ก็โตถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆลักษณะต้นนะครับ อาจจะขึ้นเป็นต้นไม่สวยเพราะปลูกแล้วก็ปล่อยเลยไม่ได้แต่งนะครับ ดูเทียบขนาดฝ่ามือ สิบปี ต้นพะยูง ถ้าปลูกตามเขตแดนแนวรั้วเนี่ยถือว่าใช้ได้ ถ้าปลูกเป็นแถวหรือว่าโตใช้ได้ครับ อันนี้เทียบกันกับต้นแคนา แคนาอายุเท่ากันสิบปี แต่แคนาต้นจะใหญ่กว่าเยอะเลยครับ อายุสิบปีเท่ากัน ตัวนี้ก็จะมีต้นแคนาอีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพะยูงอีกต้นหนึ่ง ที่ปลูกพร้อมๆกัน ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูก ต้นไม้ไม้ป่าเนาะ แคนาพะยูง นะตัวอย่างสิบปี ถ้าปลูกเป็นแถวเป็นเขตแดนริมรั้วเนี่ย ถือว่าต้นโตใช้ได้ครับ แล้วให้ร่มเงาบังลมได้ดีด้วย ก็เป็นแนวทางนะครับ ใครที่สนใจเรื่องการปลูกต้นไม้นะครับ เนี่ยตัวอย่างสิบปีได้ขนาดนี้ นี่ก็ปลูกแบบไม่ได้ค่อยดูแลได้แค่รดน้ำอย่างเดียว ใส่ปุ๋ยบ้างเล็กน้อย ก็ถือว่าใช้ได้ครับ